ฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับกับโหมดไม่ระบุตัวตนแบบนี้นะครับ มันทำงานแบบไหนนะครับ แล้วมันใช้อะไรได้บ้างนะครับ ดูคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องนายช่างจนมาโดยตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับนายช่างจนก็มากับเทคนิคดีๆอีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ มือถือของเราทำเองได้ทำง่ายๆอย่าเพิ่งเสียตังค์นะครับ วันนี้นะครับนายช่างจนก็มาในหัวข้อนะครับ โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับใน YouTube นะครับ ฟีเจอร์ใหม่นี้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆใช้กันหรือยังนะครับ โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ มีไว้ใช้แบบไหนหรือใช้ในเวลาใดนะครับ แล้วมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นายช่างจนจะมาเผยเคล็ดลับของโหมดไม่ระบุตัวตนให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับ พอเข้ามาใน YouTube แบบนี้นะครับ พอเราเข้ามาใน YouTube นะครับ มันก็จะมีเนี่ยใช่ไหมครับ โปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับ โปรไฟล์ของเราแบบนี้ก็คือนะครับ รูปของเราหรือช่องของเราประมาณนี้นะครับ เมื่อไหร่นะครับที่เราดู YouTube ดูอะไรชอบอะไร แล้วเราติดตามใครนะครับถ้าเราสนใจแบบไหนนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ เราสนใจแบบไหนนะครับ YouTube ก็จะหาแนวแนวนั้นหรือแบบที่เราชอบขึ้นมาให้เราดูใช่ไหมครับ เวลาเข้า YouTube มานะครับ สมมุติว่าครับใครสนใจนะครับ แข่งรถมอไซค์รถแข่งรถแต่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาดู YouTube อีกทีหนึ่งจะมีรถขึ้นมาให้เพื่อนๆดูเพียบนะครับเกี่ยวกับรถนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเพียบนะครับใน YouTube นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เพราะว่า YouTube นะครับ คอยเช็คการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ว่าเราดูอะไรเราสนใจอะไรนะครับ YouTube ก็จะหาแนวที่เราสนใจแบบนั้นมาให้เราดูนะครับ YouTube ก็จะหาคลิปวิดีโอที่เราสนใจแบบในด้านต่างๆของเรานะครับ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ แต่วันนี้นะครับ นายช่างจนมี นี่นะครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วมันก็จะมี โหมดไม่ระบุตัวตนแบบนี้นะครับ ใส่แว่นตาตรงนี้นะครับ นี่ครับ โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ขึ้นรูปหมวกหน้ารูปแว่นตาเหมือนสายลับมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ไม่อยากให้ YouTube นะครับ บันทึกข้อมูลของเรา บันทึกความสนใจของเรานะครับ บางทีนะครับเราอาจจะแอบดูหนัง สิบแปด บวกนะครับ ยี่สิบ บวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราเปิดโหมดไม่ระบุตัวตนนี้ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราดูหนัง สิบแปด บวกหรือ ยี่สิบ บวกนะครับ ถ้าเราไม่เปิดโหมดนี้ไว้นะครับ ถ้าเราเข้า YouTube มาอีกนะครับ หนัง สิบแปด บวกหรือ ยี่สิบ บวกพวกนั้นนะครับ ก็จะขึ้นมาเต็มมือถือของเรานะครับ เวลาเราเปิดดูคนอื่นมาเห็น โอ้โห คนนี้มันสนใจแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ โหมดไม่ระบุตัวตนตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ YouTube จะไม่บันทึกนะครับ จะไม่บันทึกข้อมูลของเราหรือความสนใจของเรานะครับ จะไม่บันทึกใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับการใช้ YouTube ของเราประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็เวลาดู YouTube ในแนวที่ว่าวิวหน่อยก็อย่าลืมเปิดโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ